สมัยที่โลกมีพระปัจเจกพุทธเจ้า สมัยนั้นโลกไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าคือใคร สมัยที่โลกยังไม่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติตรัสรู้ ในกาลบางคราวก็จะมีพระสมณะประเภทหนึ่งบรรลุซึ่งอริยธรรม ถึงซึ่งความหมดจดจากสัพพกิเลสด้วยตนเอง โดยมิได้ฟังเหตุแห่งความหลุดพ้นจากผู้ใด ท่านเรียกพระสมณะกลุ่มนี้ว่าพระปัจเจกพุทธะ คือพระผู้ตรัสรู้เองเฉพาะผู้เดียว เป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งที่ตรัสรู้เองเฉพาะตัว มิได้สั่งสอนให้ผู้อื่นตรัสรู้ตาม พระพุทธเจ้าตรัสถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าไว้ว่า ชนเหล่าใดสั่งสมบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ แต่ยังไม่ได้ความหลุดพ้นจากกิเลสในศาสนาของพระชินเจ้า โดยมุ่งต่อความสังเวชนั้นนั่นแหละ ชนเหล่านั้นเป็นนักปราชญ์มีปัญญาแก่กล้าดี ถึงจะไม่มีพระพุทธเจ้าก็จะบรรลุพระปัจเจกโพธิญาณได้ แม้ด้วยอารมณ์นิดหน่อย คือเห็นเหตุการณ์ต่างๆแล้ว ก็เกิดการรู้แจ้งปัจเจกโพธิญาณได้ไม่ยาก ในโลกทั้งพวงนอกจากเรา คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ไม่มีใครเสมอกับพระปัจเจกพุทธเจ้าได้เลย คัมภีร์อภิธรรมปิฎกบุคลาบัญญัติได้นิยามว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมตรัสรู้ซึ่งสัจจะทั้งหลายด้วยตนเอง ในธรรมทั้งหลายที่ตนไม่เคยได้สดับมาก่อน แต่มิได้บรรลุความเป็นพระสัพพัญญูในธรรมนั้น ทั้งไม่ถึงความแตกฉานคือวสีในธรรมอันเป็นกำลังทั้งหลาย บุคคลนี้เรียกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า อรรถกถาอภิธรรมอธิบายว่า แท้จริงในปัจฉิมภพ คือภพสุดท้ายของพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านไม่ต้องอาศัยใครๆเป็นอาจารย์ ก็สามารถบรรลุสัจธรรมทั้งสี่ได้ด้วยอตุกกังสิกญาณ คือปัญญาที่รู้เฉพาะตนนั่นแหละ และท่านไม่ได้บรรลุความเป็นผู้ชำนาญในพระสัพพัญญูตญาณ คือไม่ได้มีพระสัพพัญญูตญาณ และไม่ได้ทศพลญาณ คือไม่มีพระญาณ10 อย่างเช่น นานาฐานญาณเป็นต้น กล่าวอย่างรวบรัดก็คือ พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นผู้หมดจดจากกิเลส เหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธะและพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าก็จริงอยู่ แต่คุณสมบัติด้านพระปัญญาคุณและพระกรุณาคุณก็ไม่ถึงระดับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่อาจบัญญัติพระธรรมที่ตัวท่านตรัสรู้แล้วได้ ซึ่งเป็นด้านพระปัญญาคุณ เมื่อไม่อาจบัญญัติคำสอนได้ ก็ย่อมไม่อาจแสดงธรรมให้ผู้อื่นรู้ตามได้ ซึ่งเป็นด้านพระกรุณาคุณ แต่ใช่ว่าท่านจะไม่มีความกรุณาต่อสัตว์ก็หาไม่ เหตุให้ความปรารถนาเริ่มแรกสำเร็จ อภินิหารห้า อันบุคคลที่จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าย่อมต้องตั้งความปรารถนาในพระปัจเจกโพธิญาณ เช่นเดียวกับผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งความปรารถนาในพระสัมมาสัมโพธิญาณ และความปรารถนาจะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเหตุแห่งอภินิหาร คืออำนาจบารมีที่สั่งสมไว้เป็นเหตุให้สำเร็จความปรารถนา โดยในชาติที่บุคคลตั้งความปรารถนาจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น จะต้องมีเหตุแห่งอภินิหารทั้งห้า กรณีปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องประกอบด้วยองค์8เรียกว่าธรรมสโมทาน8ส่วนพระสาวกของพระพุทธเจ้าเช่นพระอัครสาวก อภินิหารสมบูรณ์ด้วยองค์สองคือ 1. การกระทำอันยิ่งใหญ่ และ 2. คือความเป็นผู้มีฉันทะ คือมีความพอใจแรงกล้า โดยอภินิหารทั้งห้านั้นคือ 1. ความเป็นมนุษย์ หมายถึงในชาตินั้นผู้ตั้งความปรารถนาจะต้องมีอัตภาพเป็นมนุษย์ เป็นผู้ไม่พิกลพิการ และมีสติปัญญาติดตัวตามมาตั้งแต่เกิด คือตั้งแต่ปฏิสนธิ 2. ถึงพร้อมด้วยเพศ หมายถึงในชาตินั้นผู้นั้นจะต้องเป็นบุรุษเพศมิใช่สตรีเพศ 3. การเห็นท่านผู้ปราศจากอาสวะ หมายถึงในชาติที่ตั้งความปรารถนานั้น ผู้นั้นจะพบเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระสาวกคือพระอรหันตสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง 4. คือการกระทำอันยิ่งใหญ่ หมายถึงในชาตินั้น ผู้นั้นจะต้องทำการอันยิ่งใหญ่ เช่น บูชาท่านผู้ปราศจากอาสวะ คือการบูชาด้วยการทำสิ่งที่คนทั่วไปทำได้ยาก เป็นประดุจสุเมธาดาบสใช้ร่างกายนอนทอดร่องน้ำปรารถนาให้พระพุทธเจ้าทีปังกร วางพระบาทเหยียบผ่านร่องน้ำสกปรกนั้น 5. ความเป็นผู้มีฉันทะ คือความพอใจแรงกล้า หมายถึงมีความรักความพอใจแรงกล้าที่จะบรรลุพระปัจเจกโพธิญาณ ไม่ย่อท้อไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรค มุ่งมั่นดำรงอยู่ในการบำเพ็ญบารมี10ในอรรถกถาสุตตนิบาตระบุไว้ว่า ผู้จะสำเร็จพระปัจเจกโพธิญาณจะต้องบำเพ็ญคตปัจจาคตวัตรด้วย ถ้าไม่บำเพ็ญไว้ในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆก็จะบรรลุพระปัจเจกโพธิญาณไม่ได้ คตปัจจาคตวัตรหมายถึงการนำกรรมฐานไป คือการมนสิการกรรมฐานขณะเที่ยวไปบิณฑบาตและนำกรรมฐานกลับมา คือมนสิการกรรมฐานขณะเดินกลับ ระยะเวลาบำเพ็ญบารมีของพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ปรารถนาจะบรรลุพระปัจเจกโพธิญาณจะต้องบำเพ็ญบารมี10นาน2อสงไขยกับแสนกัป มากกว่าพระอัครสาวกที่บำเพ็ญนาน1อสงไขยแสนกัป หรือพระมหาสาวกทั้งหลายก็นาน100,000 กัป ดังที่กล่าวไว้ว่า ถามว่าความปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายควรบำเพ็ญบารมีนานเท่าไหร่ ตอบว่าความปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายควรนานถึง2อสงไขยกับแสนกัป ต่ำกว่านั้นไม่ควร การเปรียบเทียบลักษณะเฉพาะของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระสาวกของพระพุทธเจ้า การเปรียบเทียบพุทธะทั้ง3ประเภททำให้เห็นการของพระปัจเจกพุทธเจ้าจะไม่เกิดร่วมกาลกับพระพุทธเจ้า อรรถกถาอธิบายไว้ว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงบำเพ็ญบารมีทั้งหลายตลอดกาลตามที่กล่าวแล้ว เช่น พระพุทธเจ้าประเภทปัญญาธิกะบำเพ็ญบารมีนานเสียสงไขยกับแสนกัป เมื่อจะทรงอุบัติเกิดขึ้นในโลก ก็ทรงอุบัติในตระกูลกษัตริย์หรือตระกูลพราหมณ์เท่านั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายระหว่างบำเพ็ญบารมีทั้งหลายนั้น ย่อมอุบัติในตระกูลกษัตริย์ ตระกูลพราหมณ์ หรือตระกูลคหบดี คือแพทย์ตระกูลใดตระกูลหนึ่งเท่านั้น ส่วนพระอัครสาวกทั้งหลายก็เหมือนพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือย่อมอุบัติในตระกูลกษัตริย์หรือตระกูลพราหมณ์เท่านั้น พระพุทธเจ้าทั้งปวงย่อมไม่อุบัติในกัปที่กำลังเสื่อม ทรงอุบัติในกัปที่กำลังเจริญ พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมอุบัติในกาลที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายยังไม่ตรัสรู้เท่านั้น พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้เองด้วย ทรงสอนให้คนอื่นรู้ด้วย พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้เอง แต่ไม่อาจสอนให้คนอื่นรู้ได้ ย่อมรู้แจ้งอรรถรสเท่านั้น ไม่รู้แจ้งธรรมรส เพราะพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายนั้น ย่อมไม่สามารถบัญญัติโลกุตตรธรรมแล้วยกขึ้นแสดงแก่ผู้อื่นได้ การบรรลุธรรมย่อมมีแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น เหมือนความฝันของคนใบ้ คือพูดเล่าความฝันให้ใครฟังก็ยากที่เขาจะเข้าใจ และเหมือนเช่นเดียวกับรสกับข้าวในเมืองที่พรานป่าได้ลิ้มรสฉะนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมบรรลุธรรมทั้งหมด ทั้งอิทธิ สมาบัติ และปฏิสัมภิทา มีคุณวิเศษต่ำกว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แต่เหนือกว่าพระสาวกทั้งหลาย ย่อมยังบุคคลเหล่าอื่นให้บรรพชา ให้ศึกษาอภิสมาจารย์ด้วยอุเทศนี้ว่า พึงทำการขัดเกลาจิตไม่พึงย่อท้อ และเมื่อจะทำอุโบสถย่อมประชุมกันทำที่รัตนมาละ ซึ่งอยู่บริเวณโคนต้นมัชชุยะ ในภูเขาคันธมาศนั้นแล เรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจในคำอธิบายของพระอรรถกถาจารย์ คือ 1. พระปัจเจกพุทธเจ้า ยังบุคคลเหล่าอื่นให้บรรพชาหมายความว่าอย่างไร พระปัจเจกพุทธเจ้าบวชให้แก่ผู้มีศรัทธาได้เหมือนกับพระพุทธเจ้าทำได้หรือ เมื่อสำรวจพิจารณาดูในอรรถกถาคัคคะวิสานสูตร พบว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าสามารถแสดงธรรมได้ตามสมควร ซึ่งผู้ฟังที่มีบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว พร้อมจะบรรลุปัจเจกโพธิญาณได้ฟังแล้วก็เกิดปัญญารู้เหตุผล มีใจน้อมไปในทางบรรพชาทันที ท่านจึงกล่าวว่า ยังบุคคลเหล่าอื่นให้บรรพชา ดังเรื่องที่ท่านได้เล่าไว้ดังนี้ ในอดีตครั้งสมัยพระศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะ ภิกษุสามรูปเป็นสหายกัน บำเพ็ญคตาปัญจควัตรอยู่20,000 ปี ไม่บรรลุอริยธรรม เมื่อมรณภาพแล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ ในกาลต่อมาทั้งหมดได้จุติจากเทวโลกเกิดเป็นมนุษย์ คนหนึ่งเกิดเป็นพระโอรสของพระเจ้ากรุงพาราณสี อีกสองคนเกิดเป็นพระโอรสของพระราชาในเขตปัญจันตประเทศ หลายปีต่อมาพระโอรสทั้งสองจากสองราชสกุล เรียนกรรมฐานและสละราชสมบัติ บวชแล้วบรรลุพระปัจเจกโพธิญาณเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วได้ไปอยู่ณภูเขานันทมูลกะ อันตั้งอยู่ในป่าหิมพานต์ วันหนึ่งท่านทั้งสองระลึกถึงอดีตสหายอีกคน จึงใช้ญาณพิจารณา อันได้แก่บุพเพนิวาสานุสติญาณและทิพยจักษุ ก็เห็นอดีตสหายเป็นพระราชาอยู่ในกรุงพาราณสี เห็นว่าพระราชาพระองค์นั้นทรงถึงพร้อมด้วยคุณ เช่นมีความปรารถนาน้อยเป็นต้น พวกเราควรไปหา ไปกระตุ้นเตือนเพื่อพระองค์จะเปลื้องพระองค์ออกมาบรรลุโลกุตตระสุขอย่างพวกเรา วันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นว่า พระราชาพาราณสีเสด็จดำเนินไปยังราชอุทยานด้วยขบวนเสด็จประกอบด้วยเครื่องอลังการ จึงเหาะไปทางอากาศ ลงยืนที่โคนกอไผ่เข้าพระราชอุทยาน หมู่มหาชนรับเสด็จเต็มสองข้างทาง พระราชาทอดพระเนตรเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งสอง ทรงเกิดความเสน่หาด้วยอำนาจความผูกพันในอดีต เสด็จลงจากขอช้างเข้าไปหาพวกท่านทั้งสอง แล้วตรัสถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านมีชื่อว่าอะไร ทูลตอบว่า มหาบพิตร พวกอาตมามีชื่อว่าผู้ไม่เกี่ยวข้อง พระราชาตรัสถามต่อไปว่า การไม่เกี่ยวข้องมีประโยชน์อย่างไร พระปัจเจกพุทธเจ้าแสดงธรรมถวายว่า มหาบพิตรเปรียบเสมือนบุรุษมีดาบในมือ ตัดรากของกอไผ่แล้วก็ยังไม่อาจดึงให้แยกออกจากกันได้ เพราะลำต้นและกิ่งไผ่ยังเกี่ยวพันกันอยู่ แม้ฉันใด ตัวพระองค์ก็ฉันนั้น ถูกตัณหาพันให้ยุ่งนุ่งนังทั้งภายในและภายนอก ติดอยู่ในตัณหานั้น จงดูที่หน่อไผ่ แม้จะอยู่กลางกอไผ่ก็ไม่เกี่ยวข้องกับลำต้นและกิ่งไผ่ เพราะยังไม่แตกกิ่ง และใครๆก็สามารถตัดยอดหรือขุดรากยกนำหน่อนั้นไปได้ แม้ฉันใด พวกอาตมาก็ฉันนั้นเหมือนกัน ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรๆ ย่อมเที่ยวไปได้ในทุกทิศ จบแล้วท่านก็เหาะกลับไปสู่ภูเขาต่อหน้าพระพักตร์ของพระราชานั้น พระราชาทรงดำริว่า ตัวเราก็พึงเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องอย่างพวกท่านบ้าง ทรงตัดสินพระทัยประทับนั่งตรงนั้น ทรงทำให้แจ้งพระปัจเจกโพธิญาณเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว 2. ยังบุคคลเหล่าอื่นให้บรรพชาให้ศึกษาอภิสามาจารย์หมายความว่าอย่างไร การหาคำตอบในเรื่องนี้ พึงดูเรื่องที่อรรถกถาได้เล่าไว้เรื่องหนึ่งว่า ในครั้งสมัยของพระพุทธเจ้าที่มีพระนามว่ากัสสปะ มีภิกษุสองรูป บวชบำเพ็ญกตะปัญจคตวัตรอยู่ 20,000 ปี มรณภาพแล้วไปเกิดในสวรรค์ ในกาลต่อมาอดีตภิกษุสองสหายนั้น คนหนึ่งมาเกิดเป็นพระราชโอรสของพระเจ้ากรุงพาราณสี เกิดในวันเดียวกันกับอีกคนหนึ่งที่เกิดเป็นบุตรของปุโรหิต ทั้งสองเป็นเพื่อนร่วมเล่นกันมาตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยหนุ่ม ต่อมาทั้งสองได้ศึกษาศิลปวิทยาเพื่อเตรียมตัวเป็นกษัตริย์และเป็นปุโรหิต ไปจนถึงชนบทแห่งหนึ่ง ก็พบเห็นประชาชนนำอาหารต่างๆมาเลี้ยงดูพระปัจเจกพุทธเจ้าจำนวนหลายองค์ บริเวณศาลาที่พวกท่านได้พำนับ ทั้งสองเห็นแล้วคิดว่าบรรพชิตเหล่านี้คงจะมีความรู้ศิลปวิทยา คนจึงพากันมาทำการสักการะบูชา เมื่อประชาชนกลับไปแล้ว ทั้งสองได้เข้าไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น กราบเรียนขอให้สอนศิลปวิทยาให้ พวกท่านได้กล่าวว่า พวกเราไม่อาจสอนให้ผู้ยังไม่ได้บวชได้ ทั้งสองได้ยินแล้วจึงตัดสินใจบรรพชา เมื่อบวชแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายได้บอกอภิสามาจาริกวัตรคือธรรมเนียมความประพฤติว่าด้วยมารยาทและความเป็นอยู่ที่ดีงามแก่บรรพชิตทั้งสองนั้น โดยในเป็นต้นว่า ท่านพึงนุ่งอย่างนี้ พึงห่มอย่างนี้ แล้วมอบบรรณศาลาให้ท่านแยกกันอยู่ แล้วสอนว่าความยินดียิ่งในความเป็นผู้อยู่ผู้เดียว เป็นความสำเร็จศิลปวิทยาของที่นี่ พวกท่านพึงนั่งคนเดียว จงกรม ยืนและนอนคนเดียวเถิด ไม่นานนักทั้งสองก็ทำให้แจ้งในพระปัจเจกโพธิญาณ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งก็กล่าวเล่าว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่า อาทิตย์พันธ์ให้โอวาทแก่พระราชโอรสของพระเจ้ากรุงพาราณสี ผู้บวชเป็นบรรพชิตแล้วอยู่แต่ในพระราชอุทยานตามคำขอของพระราชบิดาพระราชมารดา ที่นั่นจึงเกลื่อนกลาดไปด้วยเหล่าราชาและอำมาตย์เป็นต้นว่า ท่านไม่พึงแลดูสิ่งที่ไม่สมควร พระมารดาของท่านเสด็จมาแล้วในเวลาเช้า พร้อมกับเหล่าสตรี 20,000 นาง ทำให้พระราชอุทยานไม่สงบสงัด พระราชบิดาของท่านก็เสด็จมาในเวลาเย็น พร้อมด้วยไพร่พลจำนวนมาก พวกราชบุรุษก็มาปรนนิบัติท่านตลอดคืน พระราชอุทยานจึงไม่มีความสงบสงัด ไม่เหมาะกับตัวท่านผู้เป็นบรรพชิต ต่อมาบรรพชิตคือพระราชกุมารนั้น ก็แอบออกไปนอกพระราชอุทยาน ไปอยู่วิหารในเขตหิมวัน ทำให้แจ้งพระปัจเจกโพธิญาณแล้ว เมื่อกล่าวให้ท่านผู้ฟังได้ฟังมา3เรื่อง ก็เป็นอันพอกล่าวโดยสรุปได้ว่า พระปัจเจกพุทธเจ้ามีความรู้ความสามารถในการสอนธรรมเบื้องต้น ให้เห็นภัยและโทษของกิเลสและทุกข์ แต่ไม่อาจสอนเรื่องปฏิปทาที่จะให้บรรลุโลกุตตรธรรมได้ การบรรลุโลกุตตรธรรมเป็นเรื่องเฉพาะตัวของบุคคลผู้บำเพ็ญบารมีมาเพื่อปัจเจกโพธิญาณเอง ดังที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นย่อมไม่สามารถบัญญัติโลกุตตรธรรม คือมรรคผลนิพพาน แล้วยกขึ้นแสดงได้ การสอนของท่านไม่ถึงระดับการสอนในรูปแบบของศาสนาได้ และเมื่อมีผู้ศรัทธาในพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้นั้นก็สามารถบวชแล้วดำรงชีพเหมือนกับพระปัจเจกพุทธเจ้านั่นแหละ ท่านถึงเล่าว่า บุตรเศรษฐีนั้นไม่คำนึงถึงปริชนทั้งหมด คือคนที่อยู่แวดล้อม เช่นมารดาบิดาที่คร่ำครวญอยู่ ก็ไปสู่ป่าอิสิปตนะ บวชในสำนักของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย 3. พระปัจเจกพุทธเจ้าจะไม่เกิดร่วมสมัยกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นความจริงตามที่ท่านได้กล่าวไว้ในตอนต้นว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมอุบัติในกาลที่ไม่มีพระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้เท่านั้น คือถ้าสมัยใดมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้และประกาศธรรมอยู่ สมัยนั้นก็จะไม่มีผู้ตรัสรู้เฉพาะตนเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เพราะผู้ที่บารมีเต็มเปี่ยม พร้อมตรัสรู้ก็จะเข้าไปฟังธรรมและบรรลุธรรมในสำนักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอรรถกถากัคคะวิสาณสูตร เล่าเรื่องพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์สุดท้าย มีชีวิตอยู่ร่วมกันกับเจ้าชายสิทธัตถะ คือมีชีวิตอยู่และท่านปรินิพพานไปก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ไม่นาน ได้ยินว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่ามาตังคะ เป็นองค์สุดท้ายแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านพำนับอยู่ในกรุงราชคฤห์ ในกาลนั้นพระโพธิสัตว์ของพวกเราอุบัติแล้ว คือเป็นเจ้าชายสิทธัตถะออกผนวดแสวงหาทางตรัสรู้ เทวดาทั้งหลายพากันมาเพื่อบูชาพระโพธิสัตว์ พวกเทพได้เห็นพระมาคตังปัจเจกพุทธเจ้า เรียนให้ท่านทราบว่า ท่านผู้นิรทุกข์ พระพุทธเจ้าอุบัติแล้วในโลก คือตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้ามาคตังออกจากนิโรธสมาบัติได้ฟังเสียงบอกเล่าของพวกเทพแล้วก็พิจารณาอายุของตนเอง เห็นว่าชีวิตของเราหมดสิ้นแล้ว จึงเหาะไปยังภูเขามหาปาปาตะในหิมวันตประเทศ อันเป็นสถานที่ที่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายปรินิพพาน ท่านนำร่างกระดูกของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อน ใส่ลงไปในอุเผว แล้วนั่งบนแผ่นหินกล่าวคาถาว่า บุคคลละราคะ โทสะและโมหะแล้ว ทำลายสังโยชน์ทั้งหลายแล้ว ไม่สะดุ้งกลัวในเวลาสิ้นชีวิต พึงเที่ยวไปคนเดียว ดุจนอแรดฉะนั้น จบคาถาแล้วท่านปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ 4. เมื่อจะทำอุโบสถย่อมประชุมกันทำที่รัตนมาลาหมายความว่าอย่างไร ตอบในเบื้องต้นได้ว่าการทำอุโบสถของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย หมายถึงการประชุมกันในวันอุโบสถเพื่อต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์ใหม่ๆ คือผู้ที่บรรลุทีหลัง จะสอบถามผู้มาใหม่ว่าท่านบรรลุได้อย่างไร จากนั้นจะร่วมกันอนุโมทนา ความในอรรถกถาอธิบายสถานที่อยู่สถานที่ประชุมและการทำอุโบสถของพระปัจเจกพุทธเจ้าไว้ดังนี้ ภูเขาคันธมาศนี้อยู่ณหิมวันตประเทศอยู่เลยจากภูเขา7ลูกไป คือ จุลกาลบรรพตมหากาลบรรพต นาคปริเวทนบรรพต จันทคัพพบรรพต สุริยคัพพบรรพตสุวรรณปัสสาบรรพต และหิมวันตบรรพต ภูเขาคันธมาศมีเงื้อเขาชื่อนันทมูลกะ เป็นสถานที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ภายในภูเขามีถ้ำ3ถ้ำคือสุวรรณคูหาถ้ำทองหนึ่ง มณีคูหาถ้ำแก้วหนึ่ง รัตนคูหาถ้ำเงินหนึ่งณทางเข้าออกของมณีคูหามีต้นไม้ชื่อว่ามัชชูสกะเป็นต้นไม้สวรรค์ สูง1โยชน์กว้าง1โยชน์ ซึ่งเท่ากับ16กิโลเมตร จะออกดอกสะพรั่งในวันที่พระปัจเจกพุทธเจ้ามาถึง ถัดจากต้นมัญชูสกะไป มีโรงรัตนะทุกชนิดในโรงรัตนะนั้น ลมจะทำการพัดกวาดธุลีออกไป มีลมพัดเกลี่ยพื้นให้ราบเรียบมีลมหอบน้ำจากสระอโนดานมาโปรยลงพื้น มีลมพัดพากลิ่นของดอกไม้หอมจากป่าหิมวันเข้ามา พร้อมกับโปรยดอกไม้ลงตามพื้นและมีลมพัดปูลาดเครื่องลาดไว้เรียบร้อย เพื่อให้พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมานั่งประชุม ในวันที่พระปัจเจกพุทธเจ้าอุบัติขึ้น และในวันอุโบสถ นี่เป็นธรรมดาของสถานที่นั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นี้ คือองค์ที่เพิ่งบรรลุพระปัจเจกโพธิญาณไปในที่นั้นแล้ว นั่งบนอาสนะ ลำดับนั้นถ้าในเวลานั้นมีพระปัจเจกพุทธเจ้าอื่นๆอยู่พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นก็จะมาประชุมกันครั้งนั่งแล้วก็จะเข้าสมาบัติบางสมาบัติออกจากสมาบัติแล้ว แต่นั้นเพื่อที่จะให้พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งปวงอนุโมทนา พระสังฆเถระ คือพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้มีอาวุโสสูงที่สุดจะถามกรรมฐานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้มาใหม่อย่างนี้ว่า ท่านบรรลุได้อย่างไร ในเวลานั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้มาใหม่ก็จะกล่าวตอบ 5. ธรรมที่พระปัจเจกพุทธเจ้าตรัสรู้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายสำคัญหมายวิราคะคือปราศจากราคะ ในวัตถุแห่งราคะคือกิเลสกามและวัตถุกาม มีจิตปราศจากความกำหนัดในโลกที่มีความกำหนัด ละธรรมเครื่องเนิ่นช้าชนะทิฏฐิ คือมิจฉาทิฏฐิทั้ง62ประเภทอันเป็นเหตุให้ดิ้นรนแล้วบรรลุพระโพธิญาณในเหตุแห่งนั้นนั่นเอง โดยในอรรถกถาเถรกถาระบุว่า ตรัสรู้อริยสัจสี่เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกของพระพุทธเจ้านั่นแหละ โดยเรื่องของสมัยที่โลกมีพระปัจเจกพุทธเจ้า สมัยนั้นโลกจะไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จบลงแต่ประการละฉะนี้ โดยผมก็หวังว่าเรื่องราวเรื่องนี้ คงจะเป็นประโยชน์ในทางธรรมให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย โดยหากเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ในท้ายที่สุดนี้ ผมก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสวัสดี พบแต่ความดีและมีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณที่สละเวลามารับฟังธรรมะเรื่องนี้ แล้วพบกันใหม่เรื่องต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ